นมัตถุรัตนัตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระที่เคารพทุกๆรูป ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็มาพบรายการสนทนาภาษาเปรียญธรรม อีกเช่นเคย รายการนี้ก็พบกันเป็นประจำทุกวันพุธ แต่ว่า วันนี้ก็จะพูด ในแนวของ เรื่องของการสงเคราะห์ เพราะว่าการสงเคราะห์นั้น มันมีรูปลักษณ์ มีลักษณะที่หลากหลาย แม้แต่การพูดจาปราศัยที่เอื้อต่อความเป็นประโยชน์ต่อบุคคลอื่น ก็ชื่อว่าเป็นการสงเคราะห์ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือจะยกหลัก เราเรียกว่าสังคหวัตถุ สังคหวัตถุแปลว่าเรื่องที่ควรสงเคราะห์ นะไม่ใช่วัตถุที่พึงสงเคราะห์ นะพูดรวมๆว่าเรื่องที่ควรสงเคราะห์ คือหมายความว่าเรื่องที่ควรสนับสนุน ให้สังคมนี้ ได้อยู่ร่วมกันอย่าง มีความสุข เพราะนั้นจึงวันนี้จึงยกเอาเรื่องสังคหวัตถุ สี่ประการ ที่พูดว่าวัตถุแปลว่าเรื่องหรือเป็นแปลว่า สิ่งก็คือมันมีหลายประการด้วยกันธรรมะหลายเรื่องเช่น เรื่องบุญกิริยาวัตถุก็แปลว่าเรื่องที่ หรือกิริยาที่ แห่งการทำบุญนั่นเอง หรือเรื่องคาถาวัตถุ แปลว่าถ้อยคำที่ควรพูด นะถ้อยคำก็คือหรือเรื่องราวที่ควรพูดนะคาถากับวัตถุ เพราะนั้น คำว่าวัตถุในที่นี้ต้องตีความให้กว้างขวาง ที่ว่าสังคหวัตถุแปลว่า เรื่องที่ควรสงเคราะห์ประการแรก การอยู่ในสังคมร่วมกันเนี่ย ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ในเรื่องของวัตถุสิ่งของในเรื่องของปัจจัยสี่ ก็คืออะไรก็คือ อาหาร การกินการอยู่ เครื่องนุ่งห่ม นะเครื่องใช้สอยที่มันเป็นสามารถจะ บรรเทาความหนาวความร้อน แล้วก็ปกปิดความละอายเหล่านี้ นะหรือว่า เครื่องนุ่งห่มทั้งหลาย อย่างนี้เราก็เรียกว่าสังคหวัตถุอย่างหนึ่ง แล้วก็สังหวัตถุ หลายๆเรื่องนะฮะเช่น เรื่องของการพูดจาปราศัยการโอวาท การให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ เหล่านี้เราเรียกก็เรียกเขาเรียกว่า สังคหวัตถุเช่นเดียวกัน แล้วก็ในเรื่องของ การทำประโยชน์ให้ส่วนรวมทำประโยชน์ให้สังคม นะฮะทำให้สังคมได้ มีกำลัง ที่จะ ทำให้เกิดสังคมสงบสุข ทำให้สังคมได้เจริญงอกงาม ทำให้สังคมอยู่อย่างมั่นคง ไม่เบียดเบียนกัน ผลสุดท้ายแม้แต่ บุคคลผู้บำเพ็ญ สังคหวัตถุนั้น เป็นพล ประพฤติสม่ำเสมอ เนี่ยเคยประพฤติต่อบุคคล อื่นด้วยดีอย่างไร ก็กระทำอย่างนั้น สิ่งทั้งสามทั้งสี่อย่างนี้เราเรียกว่า เอ่อ เรียกว่าสังคหวัตถุ ประการแรกที่บอกว่าการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในเรื่องของ เอ่อเครื่องใช้ในเรื่องของอาหารการกินในเรื่องของ เอ่อสิ่งที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ เราเรียกว่าทาน ก็คือการให้นั่นเอง เพราะฉะนั้นการให้เนี่ยท่านท่านเรียกในเรื่องของการทำบุญก็เรียกว่าทานามัย บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน นะครับเป็นส่วนหนึ่งของบุญกิริยาวัตกิริยาวัตถุ จึงเห็นว่าในสังคมนี้ถ้าเราได้มีการช่วยเหลือเกื้อกูล ใครผู้โหยหิว นะครับก็ช่วยเหลือให้ได้มีอาหารการกิน ให้ได้รับประโยชน์ให้ร่างกายนั้น ห่างจากโรคภัยไข้โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการทำสังคหวัตถุข้อที่หนึ่ง เราเรียกว่าทาน เพราะทานเนี่ย มันเป็นเรื่องของโลกที่จะ ให้การเกื้อหนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เริ่มตั้งแต่บุคคลที่เกิดมาใหม่ๆ ถ้าไม่มีบิดามารดา หรือคนผู้มีอุปการะคุณให้อาหาร นะตั้งแต่มารดาให้น้ำนม เลี้ยงดู บุตรธิดาของตน หรือว่าพอโตขึ้นหน่อยก็จะจัดอาหารที่มีประโยชน์ นะไม่หาอาหารที่เป็นพิษเป็นโทษมาให้ เรื่องของอาหารนี่ขอพูดสักนิดหนึ่งก็คือเรื่อง สำหรับในวงการพระภิกษุ ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารที่เลือกไม่ได้ นะตามที่ผู้มีจิตศรัทธาถวายบางทีก็ เป็นความคิดของทายกนะผู้มีความต้องการอยากจะให้ พระภิกษุสามเณรได้ขบฉันอาหารอย่างดี นะอย่างที่ตัวเองต้องการว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอาหารชั้นเลิศ แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นอาหารทั้งหลายทั้งปวงนั้น บางทีก็มีโทษเช่นอาหารมันจัด อาหารเย็นอาหาร หวานจัดอาหารที่ ไม่เป็นประโยชน์นะไม่มีส่วนของการที่จะ ไปบำรุงร่างกาย ให้มันเป็นไปตาม ที่ต้องการจะเป็นนะ บางทีพระรับไขมันไปมากๆหรือรับน้ำตาลนับความหวานไปมากๆอาจจะเป็นโรคของความดัน โรคของเบาหวาน นะครับโรคหัวใจอะไรต่างๆเนี่ย นะก็ก็ขอให้ว่าการสงเคราะห์ในเรื่องของทาน ก็คงจะ เป็นเรื่องที่ ในฐานะในเราผู้นับถือพระพุทธศาสนา ก็พึงสังวรสิ่งเหล่านี้ไว้เพราะว่า พระภิกษุและสามเณรนั้น เขาเรียกว่าปรทัตตูปชีวีแปลว่า ผู้มีชีวิตอยู่ได้ก็ด้วยบุคคลอื่น เพราะนั้นพระภิกษุสามเณรก็ไม่สามารถจะไปประกอบกสิกิจกสิกิจพาณิชยกรรมหรือว่าไปปรุงอาหารเองในที่อยู่อาศัย ไม่ได้เพราะไม่ใช่หน้าที่ของพระภิกษุ เพราะนั้นหน้าที่ของพระภิกษุสามเณรเนี่ย ก็ทำหน้าที่ในการให้การแนะนำ แชะชักนำไปในทางสวรรค์และนิพพาน หรือว่าประกอบอาชีพใดๆก็ อาจจะแนะนำในเรื่องของการสัมมาชีพให้แก่ผู้ที่ ให้การบำรุงอุปถัมภ์หรือแม้แต่คนทั่วไปนี่ก็เป็นหน้าที่ของพระ แต่ในส่วนของสาธารณูปถัมภ์ ในเรื่องของการอาหารการขบฉันในเรื่องของ เอ่อเครื่องนุ่งห่มอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของคฤหัสถ์ นะเขาเรียกว่า ในฐานะอุบาสกอุบาสิกา นะเพราะอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยจะเห็นได้ว่า อย่างบุญแก้ววัตถุเนี่ยจะเห็นได้ว่าเริ่มจากทาน คือการให้เป็นสำคัญ การให้แก่พระภิกษุสามเณรเขาเรียกว่าให้เพื่อบูชาคุณ เนี่ยท่านมีคุณธรรมท่านมีคุณคือศีลนะฮะถึงกำหนดไว้ในพระปาติโมกข์ว่าศีลของพระภิกษุ สองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลของภิกษุณีสามร้อยสิบเอ็ดสิกขาบทอะไรก็ตามเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของ หน้าที่ของ พวกเราที่จะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของศีลของพระภิกษุและภิกษุณีถึงขณะนี้ภิกษุณีไม่มีแล้ว ก็ตามด้วยเหตุผลใดก็ตามเนี่ย ในแนวของเถรวาท ก็ต้องศึกษาเรียนรู้ว่า ศีลของพระภิกษุกับภิกษุณีเนี่ย มันมีอะไรบ้าง อย่างน้อยเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วเราก็จะทำตนวางตนได้ถูกต้องหรือว่าเห็นว่าท่านเหล่านั้นประพฤติผิด ในสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งพวกเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะบอกกล่าวแนะนำบางทีท่านอาจจะลืมลืมไป เพราะว่าพระภิกษุสามเณรเนี่ยต้องยอมรับว่า ท่านก็มาจากลูกชาวบ้านนะท่านไม่ใช่เป็นบรรบวชและบรรลุพระอรหันต์ที่ไหนนะครับท่านก็ต้องความสำรวมระวังนะความสำรวมอินทรีย์เนี่ย ก็อาจจะน้อยไปนะครับอันนี้แต่ในส่วนของพระภิกษุเนี่ย ถ้านับก็คือถ้าของการทำบุญท่านเริ่มจากศีล นะเพราะนั้นหลักของพระภิกษุเนี่ย ก็คือบำเพ็ญในไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา แต่ในส่วนคฤหัสถ์เนี่ยเริ่มจากทาน ก็คือการให้การเสียสละวัตถุ ที่เป็นอาหารการขบฉันเป็นหลักนะครับแต่ว่าทานในที่นี้ ท่านหมายถึงทานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรค นะสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นเรื่องของทานทั้งสิ้น เพราะนั้นทานในพระวินัยเนี่ยมีแค่สี่อย่างเท่านั้นเอง เราเรียกว่าปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่ก็คืออย่างที่บอกแล้วนะฮะ มีอาหารการกิน มีเครื่องนุ่งห่มมีที่อยู่อาศัยมียารักษาโรค แต่ว่าถ้าทานในพระสูตรนั้นมีสิบประการด้วยกัน นะไปเพิ่มเรื่องของให้ยานพาหนะ ให้แสงสว่าง นะให้อะไรต่างๆนะทั้งหมดสิบประการด้วยกันนะสิ่งเหล่านี้ต้องเข้าใจอย่างนี้ในฐานะเราเป็นฝ่ายคฤหัสถ์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของบุญกิยาวัตถุในเรื่องของสังคหวัตถุข้อแรกเนี่ย มันเป็น วัตถุ หรือเป็นเรื่องของสิ่งของที่จะต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง แม้แต่บิดามารดาเนี่ย ก็ต้องให้ทานให้การสงเคราะห์บุตรธิดาของตน นะครับหรือว่าถ้าคนที่ มีจิตใจจิตใจมีเจตนาเป็นกุศล จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะนอกจากให้เพื่อบูชาคุณแล้ว ก็ให้เพื่อการ สงเคราะห์อนุเคราะห์ คนในระดับเดียวกันให้อาหารที่สมมติว่าเราบริโภคอย่างไร ก็ให้แก่เพื่อน ผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเนี่ย ในอาหารที่พอเหมาะพอควรพอพอควร นะหรือเห็นว่าท่านผู้ใด นะหรือสัตว์ทั้งหลายที่มีความลำบากมีความทุกข์ร้อน นะเห็นว่าหิวโซ เราก็มีโอกาสที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลนะถ้าให้ดังนี้ก็คือเป็นการสงเคราะห์ในเรื่องของวัตถุคือทาน อันที่สองก็คือเรื่องปิยวาจา แปลว่าคำพูดหรือถ้อยคำอันอ่อนหวาน พูดจาไม่ให้คนใครต้องเดือดร้อน คืองดเว้นจากการพูดเท็จ พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล เหล่านี้นะคือว่าเป็นการ ละสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย แล้วก็พูดเฉพาะถ้อยคำที่อ่อนหวานไพเราะ พูดแล้วน่าฟังนะในที่นี้ท่านหมายถึง ถ้าตามหลักธรรมเนี่ยท่านหมายถึงกถาวัตถุ สิ่งที่ควรพูดนะสิ่งที่ควรพูดไม่ได้ยกเว้นว่าเป็นคฤหัสถ์นะ ให้เฉพาะพระเท่านั้นนะพระภิกษุสามเณรเท่านั้นไม่ใช่ หมายถึงทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้พูดได้แนะนำได้กล่าวให้มันเป็นประโยชน์เราเรียกปิยวาจา คาถาวัตถุอะไรก็คือหนึ่งอปิจคาถาก็คือมี คำพูดที่ ให้คนอื่นเนี่ยมีความปรารถนาน้อยๆ นะไม่ใช่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเขา นะไม่ใช่ว่าเห็นโอกาสตนมีแล้วก็ คนอื่นจะได้หรือไม่ได้เนี่ย เราไม่เคยคิดเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใคร นะครับอันข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือเรื่องของสันตุฏฐิกถา สันตุฏฐิกถาเนี่ยแปลว่าความสันโดษ จะพูดยังไงให้คนเขาสันโดษให้ยินดีพอใจในสิ่งที่มีนะในสิ่งที่ได้ ไม่ใช่ไปโลภไปดิ้นรนอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตน นะในส่วนของพระภิกษุสามเณรเนี่ยก็จะยึดถือหลักนี้เป็นสำคัญนะจะเห็นได้ว่าอาหารของพระภิกษุสามเณรเนี่ยบางวันท่านได้มากท่านก็อาจจะฉันมาก บางวันได้น้อยก็ต้องฉันน้อยๆแต่โดยหลักแล้วท่านต้องยึดหลักอภิจกถาแล้วสันตุติกถานี่แหละ นะครับเป็นเรื่องของเอ่อการดำเนินชีวิตของพระภิกษุเพราะฉะนั้นจากการจะ แผ่ขยายมาถึง ฆราวาสญาติโยมบ้างก็เป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะเป็นคนพูดดีพูดปิยวาจา นอกจากวาจาอ่อนหวานต้องพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ด้วยนะครับอันที่สามก็คือปวิเวกกถาก็คือ การ พูดจาให้เขายินดีในที่สงบสงัด เพื่อให้กายสงบสงัดเพื่อให้ จิตใจสงบสงัดไม่ฟุ้งซ่านนะครับให้เขาหาที่สงบสงบ ลองฝึกนะฝึกการในการบำเพ็ญสมาธิเจริญจิตภาวนาดูบ้าง นะหรือว่า คือรูปแบบไม่จำเป็นนะนั่งที่ไหนก็ได้ กำหนดลมหายใจเข้าออก ลองที่ลองฝึกนะฝึกอย่างเนี้ยนะพูดให้เขา ชื่นชมยินดีแล้วก็ลองประพฤติปฏิบัติเชื่อเหลือเกินว่าฮะ ในจำนวนสิบท่านเนี่ยอาจอย่างน้อยก็สองสามท่านแล้วถ้าทำได้อย่างที่เราแนะนำบอกกล่าวไปนะก็จะเกิดประโยชน์นะครับอันที่สี่ก็เรื่องอสังสัคคกถา ว่าโดยการที่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ ในขณะนี้ปัจจุบันนี่นะมันเยอะมากเลย การคลุกคลีด้วยหมู่คณะโดยเฉพาะพวกเด็กวัยรุ่นนะ หรือว่าในวัยที่กำลังศึกษาเล่าเรียนเนี่ยไปคบเพื่อน ไปคลุกคลีกันนะฮะแต่ผลสุดท้ายคลุกคลีกันก็แทนที่จะคลุกคลีในเรื่องของสร้างประโยชน์ในการศึกษาเล่าเรียนแต่ศึกไปคลุกคลีกันด้วยหาสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไปหาเรื่องสิ่งเสพติดบ้าง ไปยกพวกตีกันบ้างนะก็เกิดเป็นปัญหาต่อตนเองนะบางคนก็ต้องถึงขนาดติดคุกติดตาราง แล้วก็ทำให้สังคมได้พลอยเดือดร้อนไปด้วยเพราะนั้นต้องมีคาถาคือถ้อยคำเหล่านี้นะครับ นอกจากนั้นนะเจ้า ต้องมีวิริยาลัมภกถาก็คืออะไร อันที่ห้าก็คือวิริยาลัมภกถาเนี่ย ก็คือพูดให้เขามีความเพียรพยายาม ไม่ใช่พูดให้เขาไปเสี่ยงโชค ไปเล่นหวย ไปเล่นการพนันอย่างนี้มันถือว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้อยคำที่ควรพูดในพระพุทธศาสนา เพราะก็เห็นใจนะครับบางคนเนี่ยอยากจะรวยเร็ว อยากจะได้ทรัพย์มาโดยไม่ต้องทำงานหนัก โดยต้องการอยากจะ ได้มาง่ายๆสบายๆมันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายนะฮะโบราณเขาจึงบอกว่าถ้าเหงื่อออกน้อย น้ำตาจะออกมากถ้าเหงื่อออกมากน้ำตาจะออกน้อยเพราะฉะนั้นขอให้เราทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียร คำว่าวิริยารัมภะหรือวิริยะเนี่ยแปลว่า ไปแปลว่าความเพียรก็คือความเป็นผู้กล้านะกล้าหาญที่จะทนต่ออุปสรรคทั้งหลาย นะไม่ พยายามจะเสี่ยงโชคนะฮะ ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะเพราะคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ย เรื่องของกฎแห่งกรรมเรื่องของกฎแห่งการกระทำเนี่ย ไม่ค่อยได้นำมาปฏิบัตินะโดยมากก็จะไปเอาความเชื่อลัทธิต่างๆหมอดูบ้างอะไรบ้างนะฮะก็นำมาปฏิบัตินะนำมาตีความเข้าใจเอาเอง บางคนนะขออนุญาตนะ บางทีพูดถึงเรื่อง สิ่งที่จะดลบันดาลเนี่ย แม้แต่บางทีรูปเคารพนี่พูดบ่อยๆหน่อย รูปเคารพจะเป็นรูปอะไรก็ตามเป็นเครื่องบูชานะฮะจะเป็นรูปของสัตว์รูปของเทวดารูปของอินทร์พรหมอะไรต่างๆมาทำมาคล้องคอ นะก็มีอ้างว่าเป็นบุตรเป็น ท่านเหล่านั้นนะหรือว่ารูปเคารพเหล่านั้นมีพุทธคุณอยู่ด้วยนะก็งงๆเหมือนกันว่าพุทธคุณคืออะไร พุทธคุณในทางพระพุทธศาสนาหมายถึงคุณของพระพุทธเจ้าคือพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาคุณนะครับนี่คือพุทธคุณ แต่ว่าเราไปตีความพระพุทธคุณคือสิ่งเหล่านี้จะดลบันดาลได้อะไรได้พุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้สอนไว้อย่างนี้นะฮะก็ขอฝากด้วยนะครับพระคุณเจ้าทั้งหลายด้วยที่ถ้าหากว่า ยังไงก็ขอให้นำพวกบรรดาที่นับถือพระพุทธศาสนา ที่มีหน้าที่จะรับฟังเป็นสาวกทั้งหลายเนี่ย สำนึกใน เรื่องของพระคุณที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้แล้วก็นำมาสั่งสอน แต่ไม่ใช่นำเอาคำสอนแล้วไปพูดพูดเพี้ยนเพี้ยน ให้มันเกิดความไม่เข้าใจของคนบางคนบางกลุ่ม คือคนเราก็ตามคนใครก็ตามเนี่ยถ้า ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนแล้ว มีเครดิตจากพระสงฆ์ บางรูปไปทำพิธีกรรม นะก็ทำให้คนที่นับถือพระพุทธศาสนาทั้งหลายเนี่ยก็จะเฝไปนะอย่างนี้ถือว่าท่านนำเอาคำสอนพระพุทธศาสนาเป็นเขาเรียกว่าเป็นธรรมปฏิรูป แปลว่าธรรมะเทียมเทียมนะไม่ใช่ธรรมะแท้ นะต้องพูดความจริงว่า ประการสำคัญเนี่ยให้เน้นเรื่องของการทำมาหากินเนี่ยเรื่องของทิฏฐธรรมิกตประโยชน์ผมก็พูดหลายครั้งแล้ว นะก็คือขยันหา รักษาดีมีกัลยาณมิตรดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมเนี่ยก็พูดหลายครั้งนะฮะแต่ว่า พูดไปก็เหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นนะจริงๆก็ อยากให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดแก่สังคมชาวพุทธให้ได้นะครับ เรื่องของการพูดจาเนี่ยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือข้อที่หกเนี่ยเรื่องศีลกถานะฮะพูดให้เขาสนใจหรือปฏิบัติในเรื่องศีล ศีลสิกขาบทนะศีลห้านี่แหละ ศีลห้าเป็นศีลของมนุษย์ คนที่มีมนุษยธรรมก็ต้องมีศีลห้า ศีลห้าเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดรายละเอียดเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เข้าวัดก็ไปสมาทานศีลกัน แต่น่าเสียดายหลังจาก สมาทานในวัดเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนั้นในวัดนั่นแหละ นะคือเขาเรียกว่า เป็นคนตับปรับนะรับแล้วนะไม่ยอมมานำมาปฏิบัติ ทำตามพิธีกรรมที่คนอื่นเขาทำกัน นะผลสุดท้าย มันก็เสียเวลานะเสียเวลา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะสมาทานอีกมะรืนนี้ก็สมาทานอีก สมาทานไปทำอะไรเมื่อไม่สมาทานแล้วไม่ปฏิบัตินะไม่นำไปใช้นะศีลห้าเช่นเว้นจากการเบียดเบียนการฆ่าเนี่ยขณะนี้สังคมมากมายคนที่ติดคุกติดตารางอยู่ในในในคุกตารางเนี่ย เท่าที่เห็นก็คือล่วงละเมิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งทั้งสิ้น หรือบางท่านก็อาจจะล่วงละเมิดหลายข้อโดยซ้ำหรือครบทุกข้อโดยซ้ำไปนะฮะล่วงละเมิดในศีลข้อนี้เพราะนั้นการชักชวนหรือการพูดจาในเรื่องของศีลนะเป็นศีลกถานะครับข้ามขึ้นไปหน่อยก็คือข้อที่เจ็ดเนี่ย สมาธิกถาก็คือพูดให้เขาสนใจในเรื่องของสมาธิ อย่างที่บอกว่าภาวนาภาวนาเนี่ย นะเป็นช่องทางการทำบุญทั้งสิ้น พูดยังไงจะให้เขาสนใจในเรื่องของทำจิตให้สงบนะอยู่ในที่ทำงานอยู่ในบ้าน นะหรือว่าเดินทางนั่งรถเมล์สมมติอย่างรถเมล์เนี่ยถ้าระยะทางมันไกลๆก็สามารถจะนั่งภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออก นะครับแต่ให้มีสติกำกับอยู่ตลอดเดี๋ยวจะนั่งเลยป้ายรถเมล์ไปอย่างนี้ไม่เหมาะนะครับก็ขอฝากนะครับว่า คาถาวัตถุเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของ เรื่องของปิยวาจาในบุญญาวัตถุ นะครับข้อที่แปดก็คือปัญญากถานี่ปัญญากถาที่พูดเมื่อกี้ นะพูดให้เขามีปัญญา ไม่ใช่ให้พูดให้เขางมงาย ไม่ใช่พูดให้มีโมหะพร้อมนะฮะแม้แต่เรื่องของการศึกษาที่เราเรียกว่าปริยัติปริยัติเนี่ย ปริยัติธรรมก็คือการศึกษาเรียนรู้ ทำความเข้าใจใน พุทธวจนะนะทั้งอัฏฐะและพยัญชนะ อัฏฐะก็คือความหมายของธรรมะ ที่เราได้พูดจากันบางท่านพอเรียนอะไรหน่อยนะบางคน ขออนุญาตนะในฝ่ายคฤหัสถ์บางท่านเนี่ยถ้าที่พบ พอเรียน บาลีศึกษาเขาหน่อยนึง รู้บ้างไม่รู้บ้างแล้วก็ชอบแนะนำชอบชี้แนะ ผิดผิดถูกถูก คือบางทีที่อ้างที่มาที่ไปก็ไม่มีนะก็ขอฝากว่าสิ่งเหล่านี้นะฮะเรื่องปัญญากถาพูดให้เขามีปัญญามีความเข้าใจถ้าพูดให้เขาสามารถจะใช้ปัญญา มาประกอบในการดำเนินชีวิตนะฮะจริงๆหลักของปัญญามันเกิดโดยสองทางด้วยกันนะทางหนึ่งก็คือฟัง จากผู้อื่นเราเรียกว่าปรโตโคสะ นะจากการวินิจพิจารณาของตนเอง จากข้อมูลที่มีอยู่กับข้อมูลที่รับจากบุคคลอื่นเราเรียกว่าโยนิโสมนสิการนะครับก็คือทำไว้ในใจโดยอุบายที่แยบคายอย่างนี้ เราเรียกว่าทางเกิดแห่งปัญญา อันที่เก้าก็คือวิมุตติกถานี่คือความหลุดพ้นความหลุดพ้นอะไรหลุดพ้นที่นี้หมายถึงจิต ที่พอจะ บรรเทา นะคือความโลภความโกรธความหลงได้บ้าง ถึงไม่เป็นวิมุตติโดยสมบูรณ์อย่างน้อย ก็มีความหลุดพ้นจากความโลภอยากได้ของคนอื่น จากความโกรธโกรธอย่างน้อยก็บรรเทาความโกรธได้เมื่อมีสิ่งมากระทบนะบรรเทาความหลงความไม่เข้าใจความงมงายจาก สิ่งทั้งหลายหรือจากคนทั้งหลายที่มามอมเมาเราอย่างนี้นะเราเรียกว่าพูดให้เป็นวิมุตติกถาอันสุดท้ายก็คือวิมุตติญาณทัศนศึกษาศึกษานี่สำคัญเป็นการรวบยอดของ คำพูดที่จะให้เขาหลุดพ้นเขาเรียกว่าใช้ญาณหรือปัญญาพิจารณานะเพื่อความหลุดพ้นจริงๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถึงยังไงก็ตามนะคาถาวัตถุเหล่านี้เราเรียกว่าปิยวาจาเป็นข้อหนึ่งในสังคหวัตถุนะที่สังคหวัตถุในข้อที่สามเนี่ย ก็คือเรื่องอัตถจริยาอัตถจริยาเนี่ยแปลว่าประพฤติประโยชน์แก่สังคม นะสังคมใดที่ มีปัญหาอะไรก็เข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูล หรือว่าบางคนเนี่ยเขาก็มีการตั้งกองทุนนะมีการตั้งเป็นมูลนิธิเป็นทุนนิธิเพื่อเอาดอกผลมาใช้นะหรือว่ามีกิจกรรมใดๆที่จะเป็นประโยชน์แก่สังคมนะสังคมที่เกิดความวุ่นวาย สังคมที่มีปัญหาสังคมที่ไม่มีระเบียบวินัย พวกเราก็เข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลเราเรียกว่า อัตถจริยา ข้อสำคัญก็คือว่าบุคคลใครก็ตามเนี่ย มีความประพฤติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้ว หรือว่าพูดจากับคนอื่นอย่างไร หรือวางตนที่ ดีกับคนอื่นอย่างไรเนี่ยหมายถึงในประภาในทางที่ดีงามนะ ก็ประพฤติให้เป็นประโยชน์อย่างนั้นเราเรียกว่า อัตถเราเรียกว่าสมานตตาก็คือวางตนเสมอต้นเสมอปลาย นะไม่ ทำให้เกิดขึ้นขึ้นสูงสูงต่ำต่ำนะขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอด จิตใจจะ ยังไงก็ตามแต่ว่าทางกายทางวาจาต้องสม่ำเสมอ ให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูล แล้วก็พูดจามีแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ ดำเนิน ในเรื่องของสงเคราะห์สังคม นะมีความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันตลอดถึงวางตนที่เหมาะสมที่ควรนะสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อเรื่องของสังคหวัตถุนะเพราะฉะนั้นการสงเคราะห์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องสงเคราะห์ด้วย วัตถุสิ่งของเท่านั้น สงเคราะห์ด้วยการพูด สงเคราะห์ด้วยการช่วยเหลือเกื้อกูลแก่สังคม ในรูปแบบต่างๆบางคนเขาเรียกว่าเป็นคนที่ จิตอาสา ช่วยเหลือเกื้อกูลในขณะนี้นะในสถานที่ต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการจราจรบางแห่งนะหรือไม่ว่าจะเป็นสถานพยาบาล หรือโรงพยาบาลต่างๆนะหรือในสถานที่ที่ต้องการคนช่วยเหลือเยอะๆเนี่ย ก็จะมีจิตอาสาเหล่านี้ลงไปช่วยเหลือสิ่งเหล่านี้ก็เป็นประโยชน์ถือว่าปฏิบัติตามสังคหวัตถุทั้งสี่ประการ ครับจริงๆแล้วนะเรื่องสังคหวัตถุเนี่ยมันเกี่ยวโยงกับธรรมะมากมาย นะครับเป็นธรรมะพื้นฐานเป็นธรรมะที่ให้คนได้เข้าใจหลักปฏิบัติที่จะพัฒนาชีวิตตนเองเพื่อให้สังคมที่เราอยู่นั้น มีความสุขสงบโดยทั่วกัน ดังนั้นในวัน ในที่นี้เนี่ยสุดท้ายนี้ก็ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและความเชื่อที่ท่านเชื่อถือยังไงก็ต้องอ้างความเชื่อที่ท่านเชื่อถือเนี่ย จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระวปัจจัยดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายมีความภาคเพียรพยายามมีความมุ่งมั่นที่จะประกอบคุณงามความดีและมีความมั่นคงในพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยทั่วหน้ากันและก็ขอให้ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแต่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโดยทั่วกัน สวัสดีครับ